สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกันในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ วันนี้อีโต้หยิบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปทั้งหมด ห้า คู่ครับ มาพูดคุยวิเคราะห์วิจารณ์กับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้เพื่อนๆเข้ามารับแนวทางเหมือนเดิมไม่เกิน สองทุ่มนะ ตรงลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยเข้ามาก็ลองเข้ามารับแนวทางได้นะครับ จะตามจะสวนไม่ว่ากันนะครับ ช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาก็อยู่ในแดนบวกทำกำไรกันต่อเนื่องครับวันนี้ทีมงานคัดให้สวยๆเหมือนเดิมนะครับย้ำอีกครั้งว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนสำหรับกิจกรรมทายสกอร์ของช่องแนวนี้เลือกเป็นคู่อินเซเล็กเยอรมันนะครับที่จะเปิดบ้านพบสโลวาเกีย ท่านใดทายถูกก็ติดต่อทีมงานรับเงินรางวัลเหมือนเดิมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดคุยกันเลยครับสำหรับในวันนี้ที่คู่ที่มาคุยจะลงเตะเวลาตีสองสี่สิบห้าครับ คู่แรกเป็นเยอรมันครับ เปิดบ้านพบสโลวาเกีย คู่นี้ก็เป็นการวัดแชมป์กลุ่มกันเลยนะครับ ผู้ชนะในวันนี้จะได้ไปฟุตบอลโลกในปีหน้าโดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เยอรมันนำเป็นจ่าฝูงชนะสี่แพ้หนึ่งมีสิบสองคะแนน ลูกได้เสียดีกว่าสโลวาเกียครับ ดังนั้นเงื่อนไขเนี่ยเยอรมันขอแค่เสมอก็ไปเลยครับ ส่วนสโลวาเกีย ต้องบุกชนะเท่านั้น คู่นี้เจอกันมาทั้งหมด หก ครั้งเนี่ย ผัดกันแพ้ ผัดกันชนะนะครับ เยอรมันชนะ สาม สโลวาเกียก็ชนะ สาม นะครับ ส่วนเจอกันเมื่อเดือนกันยาครับ เป็นสโลวาเกียปราบเยอรมันได้นะครับ สองประตูต่อศูนย์ ส่วนที่บ้านของเยอรมันนั้น เจอกับสโลวาเกียมา สาม ครั้งชนะ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ครับแต่ล่าสุดเจอกันนู่นเลยครับ สองพันสิบหก เยอรมันถล่ม สามศูนย์ บอลต่อกิน หนึ่ง บอลรองกิน สอง นะครับ ค่ำคืนวันนี้เยอรมันต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สูงต่ำเปิด สามจุดสองห้า โอ้โห เยอรมันต้องชนะ สองสาม ลูกขึ้นไปเลยทีเดียวครับ ล่าสุด ราคานี้เมื่อ สองพันเจ็ด ชนะแค่ สองหนึ่ง บอลรองกินนะครับ มาดูผลงานของทางเยอรมันครับ ตอนนี้ชนะมา สี่ เกมรวดครับ เกมล่าสุดบุกชนะลักเซมเบิร์ก สอง ประตูต่อศูนย์ครับ แต่เยอรมันทำเงินน้อยมากนะครับ สิบ นัดล่าสุดกินแต้มต่อแค่สองเอง ส่วนผลงานในบ้านของพวกเขา ห้า เกมหลังชนะแค่สอง ในบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้แหละครับที่เก็บ หก แต้มเต็มนะครับ เพราะว่าในยูฟ่าเนชั่นส์ลีก โอ้โห แพ้คาบ้านรัวๆ เกมแรกเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์เหนือ สามหนึ่ง เกมที่สองถล่มลักเซมเบิร์ก สี่ศูนย์ ครับ เกมแรกตาย เกมที่สองกินครับ แล้วก็ส่วนใหญ่มักจะออกสูงเมื่อเยอรมันเล่นในบ้าน ส่วนทางฝั่งสโลวาเกียชนะ สี่ จาก ห้า นัดหลังนะครับ เกมล่าสุดเก็บ สาม แต้มสำคัญนะครับ เจอไอร์แลนด์เหนือ ได้ประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ เฉือนชนะ หนึ่งศูนย์ เป็น สาม แต้มสำคัญเลยทีเดียว ส่วนผลงานเกมนอกบ้านของสโลวาเกียไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เกมแรกนั้นบุกเฉือนลักเซมเบิร์กแค่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็นัดที่สองไปแพ้ไอร์แลนด์เหนือ สองศูนย์ ครับ กิน หนึ่ง ตาย หนึ่ง สำหรับเกมในคู่นี้ถึงแม้โต๊ะจะออกราคามาค่อนข้างมั่นใจเยอรมันมากๆนะครับแนวรุกเนี่ยมั่นใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าฟอร์มดีเช่นนิกวอร์เมเดที่ได้แล้วก็ทำประตู ลอยซาเน่เซิร์ชกันดาบี้แล้วก็เฟรนเวียสนะครับแล้วก็วันนี้เงื่อนไขของเยอรมันก็ดูจะสบายกว่านะขอแค่เสมอก็ไปบอลโลกด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มแล้วนะครับแต่ว่าราคาอีโต้บอกเลยว่าแพงจริงๆนะครับสโลวาเกียเล่นนอกบ้านก็จริงแต่วันนี้พวกเขาก็ยังมีหวังที่จะเป็นแชมป์กลุ่มอยู่นะครับในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่งานง่ายของเจ้าถิ่นอินซีเล็กนะครับราคานี้เลยมองว่าบอลรองมีโอกาสกินมากกว่าครับ คู่ต่อไปเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านพบลิทัวเนียนะครับสำหรับอัศวินสีส้มวันนี้เนี่ยเงื่อนไขก็ขอแค่มีสักแต้มหนึ่งเนี่ยก็จะคว้าแชมป์กลุ่มอย่างเป็นทางการนะครับแต่วันนี้มันน่าจะไปสามแต้มเลยนะครับเพราะว่า ทีมเยือนเป็นบ๊วยของกลุ่มอย่างลิทัวเนียที่ยังไม่ชนะใครในเจ็ดเกมนะครับเสมอสามแพ้สี่มีสามคะแนนนะครับอยู่ที่ว่า เนเธอร์แลนด์จะชนะแบบข้ามราคาหรือเปล่านะครับเพราะว่าไปเปิดราคามา โตออก สามจุดสองห้า ครับเงื่อนไขนี้ต้องมีสี่ลูกนะครับสูงต่ำเปิดไว้สี่ประตูนะครับคู่นี้ในเกมแรกเนี่ยเนเธอร์แลนด์ก็บุกชนะแต่เกือบไปเหมือนกันนะครับบุกชนะลิทัวเนียสามประตูสองวันนั้นต่อโหสองลูกกว่าๆนะครับก็เจ๊งนะครับเป็นบอลรองที่กินก็ต้องดูว่าวันนี้เนเธอร์แลนด์ได้กลับมาเล่นในบ้าน จะผ่านราคาให้นักลงทุนหรือเปล่านะครับ สำหรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของโรนัลด์คูมันฟอร์มดีครับไม่แพ้ใครมาสิบเกมติดแต่ว่าล่าสุดครับทำได้แค่บุกเสมอโปแลนด์ หนึ่งหนึ่ง คือในบอลโลกรอบเลือกครั้งนี้ที่เนเธอร์แลนด์เสมอสองเกมเนี่ยก็คือการเสมอโปแลนด์นะไปกลับที่เหลือแกเก็บสามแต้มหมดนะครับส่วนผลงานในบ้านนั้นค่อนข้างดีนะครับเนเธอร์แลนด์ในบ้านไม่แพ้ใครมาเจ็ดเกมติดในทุกรายการนะครับล่าสุดเปิดบ้านถล่มฟินแลนด์ถึงสี่ประตูศูนย์ครับในบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้ ไม่นับเกมที่เสมอโปแลนด์เนี่ยแกยิงไส้แตกหมดนะครับถล่มมอลต้า แปดศูนย์ แล้วก็มีถล่มฟินแลนด์นั่นเองครับตายในเกมกับโปแลนด์แต่ว่าในสองเกมที่เหลือต่อแพงๆยิงผ่านหมดเลยนะวันนี้สามลูกกว่าๆน่าลุ้นนะครับ ส่วนที่น่าสนใจของเนเธอร์แลนด์เมื่อเล่นในบ้านนะออกสูงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูทางฝั่งบ๊วยกลุ่มแกไม่ชนะใครมาสิบเกมแล้วนะครับล่าสุดอุ่นเครื่องทำให้แกเปิดบ้านเสมออิสราเอลครับ ศูนย์ศูนย์ ส่วนในบอลโลกรอบคัดเลือกล่าสุดก็แพ้คาบ้านต่อโปแลนด์ไปศูนย์ประตูต่อสองครับ ส่วนเกมเยือนของลิทัวเนีย ไปแพ้โปแลนด์ หนึ่งศูนย์ บุกเสมอมอลต้า ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้ฟินแลนด์ สองหนึ่ง ครับ ปรากฏทำเงินแทบทุกนัดนะกินสองยกหนึ่งเกมไปเยือนโปแลนด์เป็นรองแพงสุดคือ สองจุดสองห้า วันนั้นแพ้แค่เม็ดเดียวก็เลยทำเงินครับวันนี้เป็นรองถึงสามลูกกว่าๆน่าสนใจเดียวสำหรับลิทัวเนียที่มักจะทำเงินเหมือนกันนะครับเนี่ยสูงหนึ่งต่ำสองครับ สำหรับราคาเปิดแบบนี้โอ้โหวัดใจนักลงทุนทีเดียวครับเพราะว่าตอนแรกผมก็เทใจไปเนเธอร์แลนด์นะแต่พอมาเห็นลิทัวเนียทำเงินดีต่อเนื่องแบบนี้ก็แอบลังเล แต่อย่างไรก็ตามครับอีโต้บอกว่ากัดฟันไปต่อดีกว่าครับด้วยเงื่อนไขของเนเธอร์แลนด์คือถ้ามีแต้มหรือชนะได้แชมป์กลุ่มเลยแล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านที่โยฮัน ครัฟฟ์อารีนานะครับวันนี้โรนัลด์คูมานน่าจะจัดเต็มนำโดยเมมฟิสเดปายจัสตินไคลเวิร์ตโคดี้กักโป แฟรงกี้เดยองนะและปกติเนเธอร์แลนด์ในบ้านค่อนข้างโหดอยู่แล้วนะครับมีแววว่าจะปูพรมถล่มใส่ลิทัวเนียนะ ผมมองว่า สองสาม เม็ดน่าจะมีในมือครับขอไปลุ้นเม็ดสี่ น่าจะสบายใจกว่าครับ อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับมอลตาจะเปิดบ้านพบกับโปแลนด์นะครับสำหรับ มอลตาก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้วตกรอบไปเรียบร้อยเจ็ดนัดมีแค่ห้าคะแนนนะครับส่วนทางโปแลนด์พวกเขาก็ดูแล้วการันตีน่าจะจบอันดับสองแหละเจ็ดนัดมีสิบสี่คะแนนเพราะว่าแต้มตามเนเธอร์แลนด์สามคะแนนแล้วก็ลูกได้เสียเป็นรองเยอะนะครับก็ดูแล้วคงจะได้ไปเพลย์ออฟ ยังมีลุ้นไปต่อนะครับสำหรับโปแลนด์เพื่อจะไปฟุตบอลโลก สำหรับคู่นี้เจอกันใน เกมแรกเนี่ยเป็นโปแลนด์ครับเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ เจอกันตั้งแต่เดือนเอ่อมีนานะครับเพราะนั้นโปแลนด์ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็เป็นฝ่ายทำกำไรกันไปนะครับ มาดูเจ้าบ้านมอลต้ากันก่อนนะครับตอนนี้ฟอร์มของทางมอลต้าสิบนัดหลังนั้นชนะอยู่แค่สองเกมนะครับแต่ว่าเกมที่แล้วถือว่าพลิกล็อกนะครับบุกชนะฟินแลนด์ หนึ่งศูนย์ พวกเขาถูกมองว่าเป็นรองสุดกู่เลยแต่เก็บสามแต้มได้ซะงั้นนะครับส่วนผลงานในบ้านในบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้ยังไม่ชนะใครแล้วก็ยิงทีมเยือนไม่ได้เลยนะครับแพ้ฟินแลนด์ ศูนย์หนึ่ง เสมอลิทัวเนีย ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ ในรังเหย้าล่าสุดแพ้เละต่อเนเธอร์แลนด์ถึงศูนย์ประตูต่อสี่ครับในรังเหย้าเจ๊งเดิมพันแทบทุกเกมเลยสูงหนึ่งต่ำสอง ส่วนทางโปแลนด์ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับสิบนัดหลังชนะหกเสมอสองแล้วก็แพ้สองไม่แพ้ใครมาห้าเกมติดแต่มาฟอร์มดีในช่วง ท้ายๆนี่เลยครับอย่างเกมล่าสุดนั้น เปิดบ้านเสมอกับเนเธอร์แลนด์ได้หนึ่งประตูหนึ่งครับแล้วก็ช่วงหลังเป็นทีมที่ทำเงินค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวส่วนผลงานเกมนอกบ้านของโปแลนด์ แพ้ในเกมที่เยือนฟินแลนด์เท่านั้นเองครับ สองหนึ่ง แต่สองเกมหลังครับบุกเสมอเนเธอร์แลนด์และบุกชนะลิทัวเนียมากินแต้มต่อในสองเกมหลังต่ำในสองเกมล่าสุดนะครับ ก็สำหรับคู่นี้โต๊ะออกราคาโปแลนด์ต่อแต่ราคาอ่อนลงครับตอนแรกต่อไปถึงสองลูกเต็มๆครับตอนนี้ลงมาที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ดูแล้วราคานี้ก็น่าไปบอลต่อนะครับคือโปแลนด์ตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชแต่งตั้งแจนเออร์แบนตั้งแต่ประมาณช่วงกลางปีฟอร์มก็ดีวันดีคืนนะครับถึงแม้จะไม่ทันเนเธอร์แลนด์เนี่ยแต่ว่าโอกาสได้ไปเพลย์ออฟสูงแล้วก็ช่วงนี้ฟอร์มแข็งแกร่ง นารุก็ยังนำโดยโรเบิร์ตเลนดอฟสกี้นิโคลาเซเลฟสกี้มิดฟิลด์ก็มีอย่างทางปิออร์เซเลนสกี้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็น่าจะบุกมาคว้าสามแต้มด้วยศักยภาพทีมนะครับแล้วก็มีโอกาสสูงครับที่จะข้ามราคาไปได้สำหรับบอลต่ออย่างโปแลนด์ คู่ต่อไปครับสาธารณเช็กเปิดบ้านพบกับยิบรอตา ในกลุ่มนี้กลุ่ม L เนี่ยก็เช็กก็การันตีจบที่สองไปเรียบร้อยแล้วนะครับแชมป์กลุ่มโครเอเชียไปบอลโลกเรียบร้อยเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ เช็คผลงานเจ็ดนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สองมีสิบสามคะแนนวันนี้ก็น่าจะเก็บสามแต้มนะครับเอาใจแฟนๆเล่นนัดสุดท้ายในบ้านนะครับเพราะเจอบ๊วยอย่างยิบรอตาที่แพ้รวดทั้งเจ็ดนัดยังไม่มีคะแนนนะครับ วันนี้เช็คต้องยิงห้าลูกนะครับเพราะว่าราคาเปิด สี่จุดสองห้า เลยนะครับมาลุ้นกันว่าจะผ่านไหมสำหรับเกมแรกที่เจอกันเช็คชนะแบบกินแต้มต่อด้วยนะครับบุกไปเยือนยิบรอตา สามจุดเจ็ดห้า ชนะ สี่ศูนย์ กินกินครึ่งนะครับแต่วันนั้นใครเชียร์อยู่ก็แทบเป็นลมนะครับเพราะว่าเช็คมาได้เม็ดสี่ในช่วงเกือบหมดเวลาแล้วเกือบไม่ทันเหมือนกันนะครับ สำหรับสหรัฐเช็กสิบนัดหลังนั้นชนะหกเสมอสองแล้วก็แพ้สองแต่ว่าสี่นัดหลังนั้นชนะแค่เกมเดียวล่าสุดก็เปิดบ้านเฉือนซานมาริโนในบอลอุ่นเครื่องแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนใน บอลโลกรอบเลือกล่าสุดไปเยือนหมู่เกาะแฟโรแพ้ สองหนึ่ง นะครับผลงานในบ้านของทางสหรัฐเช็กดูดีครับไม่แพ้ใครมาทั้งหมดแปดเกมติดส่วนในบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้เล่นในบ้าน เปิดบ้านเฉือนหมู่เกาะแฟโร สองหนึ่ง ชนะมอนเตเนโกร สองศูนย์ แล้วก็เสมอโครเอเชีย ศูนย์ศูนย์ ครับกินหนึ่งตายหนึ่งยกหนึ่งแล้วก็มักจะออกต่ำนะครับต่อแพงสุดคือการเจอกับหมู่เกาะแฟโร สองจุดห้า วันนั้นไม่ผ่านนะครับ มาดูทางฝั่งยิบรอตานี่ก็สมันน้อยของยุโรปจริงๆครับแพ้มาเก้าเกมติดแล้ว ล่าสุดนั้นแพ้คาบ้านต่อมอนเตเนโกร หนึ่งสอง แต่กินแต้มต่อนะเพราะว่าเป็นรองถึงสองลูก ส่วนผลงานเกมนอกบ้านของยิบรอตาก็สู้ใครไม่ได้อยู่แล้วนะครับแพ้ทั้งสามนัดแพ้มอนเตเนโกร สามหนึ่ง แพ้หมู่เกาะแฟโร สองหนึ่ง แล้วก็แพ้โครเอเชีย สามศูนย์ แต่ กินเดิมพันทุกนัดนะครับเพราะว่าแพ้แบบโอ้ไม่ขาดเลยอย่างล่าสุดไปเยือนโครเอเชียเป็นรอง สี่จุดสองห้า คล้ายๆคืนนี้แพ้แค่ สามศูนย์ นะครับดังนั้นเป็นทีมที่น่าสนใจลงทุนไม่น้อยสูงสองต่ำหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคู่นี้อีโต้มองว่าก็น่าไปรองยิบรอต้านะคือเช็คเนี่ยต้องยิง ห้าหก เม็ดมันก็มีลุ้นแหละแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่เช็คนั้นผ่านไปรอบเพลย์ออฟเรียบร้อยยิบรอต้าก็ตกรอบคือเกมนี้เนี่ยมันไม่มีผลอะไรละนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าอย่างเฮดโค้ชจาโรสตาฟคอสติลของเจ้าถิ่นเนี่ยจะส่งชุดเต็มชุดใหญ่ลงมากน้อยแค่ไหนนะครับดังนั้นดูแล้ววันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ผ่านนะสำหรับเช็คเนี่ยก็เลย รองดีกว่าครับ อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับมอนเตเนโกรจะเปิดบ้านพบแชมป์กลุ่มอย่างโครเอเชียนะครับ มอนเตเนโกรก็ตกรอบเรียบร้อยนะครับเจ็ดนัดมีแค่เก้าแต้มเป็นรองบ๊วยนะครับส่วนโครเอเชียครับ เกมที่แล้วที่มีชัยชนะก็ทำให้พวกเขาการันตีไปฟุตบอลโลกเรียบร้อยด้วยผลงานชนะถึงหกเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครมีสิบเก้าคะแนนนะครับสำหรับคู่นี้เจอกันในเกมแรกโครเอเชียเปิดบ้านถล่มมอนเตเนโกรถึง สี่ศูนย์ เลยนะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ย มอนเตเนโกรเหลือ สิบ คนตั้งแต่ช่วง สามสิบ นาทีแรกนะครับ โครเอเชียก็เลยชนะสบายๆ แล้วก็กินเต็มๆในวันนั้นนะครับ วันนี้โครเอเชียก็บุกมาต่อนะครับ ราคาอ่อนลง ตอนนี้เปิดอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ครับ สูงต่ำเปิด สองจุดเจ็ดห้า มาดูฟอร์มของเจ้าบ้านกันก่อนครับ สิบ นัดหลังนั้นชนะ ห้า เสมอหนึ่ง แล้วก็แพ้สี่ นี่ชนะมา สอง เกมติดในบอลอุ่นเครื่อง แล้วก็ล่าสุดบุกชนะยิบรอลตาร์ สองหนึ่ง ครับ แต่อย่างไรก็ตามนี่เจ๊งตามต่อมา เจ็ด เกมรวดแล้วนะครับส่วนผลงานในบ้านของทางมอนเตเนโกร สาม นัด มีถล่มยิบรอลตาร์ สามหนึ่ง เฉือนมูกะแฟโร หนึ่งศูนย์ แล้วก็ในบ้านเกมที่แล้วคาบ้านต่อเช็ค ศูนย์สอง ครับ ตาย สอง ยก หนึ่ง ยังไม่ทำกำไรในบ้านนะครับ ศูนย์หนึ่ง ต่ำสอง มาดูทางฝั่งโครเอเชียครับ ไม่แพ้ใครมา แปด เกมรวด ชนะ หก จาก เจ็ด เกมหลังครับ ตอนนี้เปิดบ้าน ถล่มมูกะฟาโร สามหนึ่ง ในเกมล่าสุดแต่ว่าวันนั้นก็ไม่ข้ามราคาครับต่อ สองจุดห้า ดูแลทั้งสองทีมทำเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมาครับ ส่วนผลงานเกมเยือนของทางโครเอเชีย บุกถล่มยิบรอลตาร์ เจ็ดศูนย์ บุกเฉือนมูกาแฟโร หนึ่งศูนย์ แล้วก็เกมที่แล้วบุกเสมอเช็ค ศูนย์ศูนย์ ครับ เกมแรกเท่านั้นเองครับที่กินแต้มต่อแต่ว่า สอง นัดหลังไม่ผ่านราคาสำหรับเกมนอกบ้านของตราหมากรุกนะครับ สูงหนึ่งแล้วก็ต่ำสอง ก็สำหรับคู่นี้โครเอเชียต้องยิง สอง ลูกนะ เพราะว่าราคาเปิด หนึ่งจุดสองห้า บางโตก็เปิด หนึ่งจุดห้า ครับ อีโต้ขอสวนละกันนะครับ โครเอเชียได้แชมป์กลุ่มไปแล้วนะก็เล่นนอกบ้านซะด้วยครับ โอเคแล้วครับ ทั้งสองทีมทำเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่อีโต้มองว่าวันนี้มอนเตเนโกรได้เล่นในบ้านนะ อีโต้มองว่าอย่างน้อยไม่น่าจะแพ้ขาดนะครับ เลือกอยู่เจ้าบ้านมอนเตเนโกรครับ มาสรุปกันครับวันนี้ ห้า คู่ คู่แรกเป็นคู่ที่เปิดให้ทายสกอร์ด้วยนะครับ อีโต้รองไปที่สโลวาเกียที่สกอร์สูงครับ คู่ต่อไปต่อเนเธอร์แลนด์สกอร์สูง ต่อโปแลนด์สกอร์ต่ำ รองยิบรอลตาร์สกอร์ต่ำ แล้วก็คู่สุดท้ายครับ รองมอนเตเนโกรสกอร์ต่ำนะครับ เพื่อนๆฟังแล้ว ห้า คู่ในวันนี้ครับ จะตามจะสวนจัดไปได้เลยนะครับ วันนี้อีโต้และทีมงานขอลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ